วัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สุคนมาพ้อกับสาวพิกุลคนเก่าคนเดิมอีกแล้วจ้า มื้อนี้ก็มาพ้อกันกลางดงกลางป่ามื้อนี้แต่งตัวสวยเด้จ้า มื้อนี้สาวพิกุลสิพาพ่อแม่พี่น้องมาชมดอกไม้เนาะค่ะพี่น้องสวยสวยสาวพิกุลก็เลยอยากเก็บภาพบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้องเนาะค่ะ ไปรับชมเลยจ้า นี่จ้าพี่น้องจ้าเป็นอยู่เป็นป่าเป็นหมู่เลยเนาะค่ะ ดอกไม้แบบนี้ก็จะมีหลายพันธุ์แล้วก็หลายสีผสมกันเนาะค่ะ อันนี้เหมือนสีเหลืองเข้มผสมสีเหลืองอ่อนเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ ดอกเขาก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะนี่ค่ะ แล้วก็จะเป็นทุ่งกว้างแบบนี้เลยเนาะค่ะ พุ่นจากก็ไปทางพุ่น เขาเจ้าก็จะปลูกไว้แบบนี้เนาะค่ะ เดี๋ยวเรามาดูอีกพันธุ์หนึ่งเด้อจ้ะพี่น้องจ้า ส่วนพันธุ์นี้เนาะค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้เนาะค่ะ พี่น้องค่ะเมืองจ้ะ คล้ายๆดอกคาร์เนชั่นเนาะจ้ะพี่น้องจ้านี่จ้ะแต่บ่แม่นดอกคาร์เนชั่นเนาะค่ะ แต่ว่าสวยงามมากเนาะค่ะ เดี๋ยวสาวพิกุลสิพาไปเมืองทางพุ่นเด้อค่ะ ส่วนทางนู้นก็จะมีสีขาว แล้วก็ออกส้มๆเนาะค่ะ พี่น้องคะดูค่ะ สวยมากเนาะจ้ะ ช่วงนี้ประเทศอังกฤษนี่คือแบบว่าดอกไม้มีแต่สวยๆเนาะจ้ะ เมืองกอนี่ค่ะ พี่น้องคะ ดูกอนี้ค่ะ สีขาวผสมสีเหลืองเนาะจ้ะดูจ้ะงามมากใบเพิ่นก็เป็นสีเขียวออกเข้มๆเนาะค่ะ ส่วนทางเทิงพูนก็เป็นสีเหลืองผสมสีส้มเนาะค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวสาวพิกุลซูมให้เมืองเห็นว่าจ้ะ นี่จ้าจะเป็นสีเหลืองผสมสีส้มเนาะค่ะ ส่วนดอกก็จะแตกต่างกันไปเนาะค่ะ พี่น้องค่ะเห็นว่าจ้ะงามงามเดี๋ยวเราจะไปดูอีกฝั่งหนึ่งเด้อจ้า ไปกันค่ะ สาวพิกุลกับพาน้องโคบามาเดินเนาะค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าปกตินี่พี่บัวจะเป็นคนพามาเดิน แต่ว่าตอนนี้เจ๊บัวเล่ากลับไปแล้วนะคะก็มีแต่สาวพิกุลนี่แหละจ้ะ ที่พาน้องมาออกมาเนาะค่ะ บรรยากาศป่าก็เป็นตาย่างตาย่างพี่น้องจ๋าเพราะว่าดอกไม้ก็สวยสวยดูค่ะ คือสุดยอดความงาม บ่รู้จะบรรยายแบบใดภาพจริงคือบรรยากาศจริงคือสวยมากเนาะค่ะ เจ๊บัวกลับแล้วสาวพิกุลกับขึ้นฮอดเพิ่นได้จ้าพี่น้องจ้า นี่จ้า เมืองค่ะงามบ่จ้า สุดยอดความงามพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็จะเป็นทางขึ้นเนินนะจ้ะนี่จะเป็นขึ้นเนินไปเนาะค่ะ อยากขึ้นไปไทยเมืองไกลๆอยู่ค่ะ แต่ว่าย่านกิ่งคงลงคงลงคงลงลงมาพี่น้อง เป็นยังไงจ้ะบรรยากาศรอบๆ คือดีมากเนาะค่ะสาวพิกุลก็มากับน้องโคบาเนาะจ้ะนี่โคบาอยู่ทางนี้จ้ะ บรรยากาศต้นไม้ก็สวยงามจ้ะพี่น้อง